สวัสดีครับ โชคนำชัยอะไหล่ยนต์พุทธมณฑลสายสี่ครับ วันนี้มาให้ดู U-Box กล่องอเนกประสงค์จาก Aero Liner นะครับ ไอ้กล่องตัวนี้นะครับ มันจะไม่ต้องเจาะตัวถังรถนะครับ แล้วมันก็เข้ารูปสวยงามกับรถสำหรับกระบะปี สองพันสอง ขึ้นไปนะครับ รถกระบะปี สองพันสอง ขึ้นไปใส่ U นี้ U-Box สวยมากๆ เข้ารูป สังเกตว่าอันนี้มันจะไอตรงซุ้มล้อนะครับ มันจะอยู่ตรงเว้าเข้ากับหลบซุ้มล้อตัวนี้พอดีนะครับ ตรงนี้คือหลบซุ้มล้อ อันนี้ผมวางให้ดูเล่นๆนะครับ อันนี้มันเป็นตัว ที เอฟ อาร์ นะครับ แต่ผมเอามาวางให้ดู คือจริงๆ ที เอฟ อาร์ มันก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใส่กับรถปี สองพันสอง ขึ้นไปเนี่ย มันจะเข้ารูปสวยงามกว่า อันนี้ให้ดูกับกระบะ ที เอฟ อาร์ รุ่นเดอะ กระบะรุ่นเดอะนะครับ ใส่กับ U-Box ยังสวยอ่ะ โอ้โห ใส่แล้วดูแบบทันสมัยกว่าเดิมอีกนะครับ จาก Aero Class นะครับ ให้ดูมันใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็แข็งแรงมากเนี่ย พลาสติกเป็นแบบเกรดทนทนแดดทนฝนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นขออนุญาตขึ้นปีนขึ้นให้ดูสักครู่ เป็นพลาสติก พี พี อย่างทนนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อกันรอยนะครับ มันจะไม่ มันจะเป็นรอยยากมากนะครับ สวยมาก สีดำ รถดูทันสมัยกว่าเดิมอีก ใส่ใน ที เอฟ อาร์ นี่สวย คุ้ม แล้วก็มีระบบกุญแจล็อกนะครับ เนี่ยฮะ กุญแจให้มาสามดอก กันเหนียวนะครับ เปิดได้นะครับ บิดง่ายๆเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอวางกล้องแป๊บ นี่นะครับ เปิดขึ้นง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ใช้งานได้จริง เก็บของได้เยอะ ใครมีสมบัติเยอะนะครับ เก็บในนี้ไม่มีหาย ตัวนี้ไม่ต้องเจาะตัวถังรถนะครับ พอดีคันนี้ไม่ได้ติดตั้งพื้นปูกระบะนะครับ มันก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะยึดกับพื้นปูกระบะนะครับ ถ้าเราติดกล่องอเนกประสงค์ตัวนี้ก็จะยึดกับพื้นปูกระบะ Aero Liner นะครับ หรือ Max Liner อะไรอย่างงี้ติดได้นะครับ ไม่ต้องเจาะตัวถังรถเลยสำหรับรถใหม่ๆเนี่ยใส่แล้วคุ้มค่าสวยงามจริงๆ ย้ำอีกทีสำหรับรถปี สองพันสอง ขึ้นไป แต่นี่ผมมาวางในรถ ที เอฟ อาร์ นะครับ ก็มันก็วางพอดีนะครับ สวยใส่ได้สวยงามเข้ารูปเป๊ะๆเนี่ยดูดิ สวยมาก นี่ขอบมันนะครับ เอานิ้วแหย่ไม่ลงเลย พอดี ไซส์มันกำลังดี สวยงามนะครับ แล้วก็พื้นที่ภายในกว้างขวางแข็งแรง หนาตึบนะครับ มันไม่ มันแข็งนะครับ เนี่ยกดไม่ลงเลย มันไม่งอนะครับ นี่ให้ดูความกว้างขวางข้างใน ผมว่าถ้าคนตัวเล็กๆเนี่ยเข้าไปนอนข้างในได้นะ ถ้าเป็นเด็กอะครับ คือมันเก็บของได้เยอะนะครับ โอเคเลยสำหรับตัวนี้ มีกุญแจล็อกให้ด้วย ก็มาตรแข็งแรงครับ สินค้ามาตรฐานส่งออกครับ คุณภาพดี ราคาดูได้ที่หน้าเว็บนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อก เนี่ยดู มันก็หนาอยู่นะครับ เนี่ยครับ แข็งแรงมาก แข็งแรงด้วยสวยด้วย แล้วก็ใช้งานได้จริง ใครมีของใส่เบียร์ใส่พวกอะไรเงี้ยครับ ใส่เครื่องมือช่าง หรือใส่ของมีค่าไว้หลังรถเนี่ย เหมาะสมมากสำหรับตัวนี้นะครับ ปิดก่อน นี่ครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ นี่เข้าล็อกพอดีเป๊ะ สินค้ามาตรฐานจริงๆ สนใจนะครับ แอดไลน์มานะครับ แอท ซี เอ็น ซี เจ็ดแปดเก้า นะครับ เป็นไลน์ร้านนะครับ ไลน์ แอด ไอ ดี นะครับ แอท ซี เอ็น ซี เจ็ดแปดเก้า มีอักษรแอดนำหน้า หรือโทรมาที่ ศูนย์สอง สี่สองศูนย์ แปดแปดเก้าสี่ ศูนย์สอง สี่สองศูนย์ แปดแปดเก้าสี่ จันทร์ถึงเสาร์นะครับ โชคนำชัยอะไหล่ยนต์ ให้ดูรอบๆอีกที กับรถ ที เอฟ อาร์ รุ่นเดอะนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวไปต้องต้องเดินไปทางนู้นในแสงเข้ากล้อง สวยอะติดแล้วรถดูใหม่กว่าเดิมอีกนะครับ พอดีตัวนี้มันไม่ได้ติดพื้นปูกระบะนะครับ กระบะก็จะเลอะๆหน่อยดำๆหน่อยนะครับ นี่ผมมาวางให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ